อุดรธานีค่ะคุณผู้ชมเรายังอยู่ในบรรยากาศของงานทอดกฐินอยู่นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปที่งานทอดกฐินที่นั่นนะคะซึ่งเขาทอดกฐินซื้อที่ดินถวายวัดศรีสว่างอารมณ์ที่อุดรธานีนั่นเองค่ะ พุทธศาสนิกชนนะคะ ร่วมงานกันเยอะแยะมากมายนะคะ ร่วมกับอาจารย์เรนนี่ลินลิตา เป็นประธานในพิธีงานทอดกฐินสามัคคีค่ะ ในการจัดซื้อที่ดินถวายวัดสว่างอารมณ์นะคะ เป็นที่ธรณีสงฆ์เพื่อใช้ประกอบศาสนกิจไปฟังเสียงพระอาจารย์ พระอธิคารศิวกรเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์ค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน ที่นี่วัดศรีสว่างอารมณ์บ้านจุ่มตำบลเชียงเพ็งอำเภอกุจับจังหวัดอุดรธานี พระอาจารย์ศิวกรประภัสโร ก็ ยินดี ยินดีที่ได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญเป็นต้นบุญต้นกุศลให้ญาติโยมทุกๆท่าน ที่ได้ยินได้ฟังได้เห็นได้มาร่วมกันซื้อที่ดินถวายวัด ที่วัดศรีสว่างอารมณ์ของเราตอนนี้ก็ยังขาดปัจจัยอยู่ อยากให้เราได้มาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็มี หลายๆอย่างที่กำลังจะก่อสร้างก็มี ที่กำลังจะก่อสร้างก็มีดังนั้นเราก็อยากให้ทุกคนทุกท่าน ได้มีส่วนได้เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันสร้าง ศาสนสถานของเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นซื้อที่ดินถวายวัดหรือว่าจะเป็นศาสนาต่างๆมาร่วมด้วยช่วยกันให้บรรลุให้เรา มีบุญอย่างน้อยๆให้เราได้มีเป็นผู้มีบุญได้มาร่วมกันสร้าง สืบต่อไปสู่ลูกสู่หลานของเราในอนาคต ว่าที่นี่ก็ยังขาดปัจจัยอีก ยังขาดปัจจัยอีกดังนั้นถ้าใครได้ยินได้ฟังแล้วก็ขออนุโมทนาได้มา ร่วมด้วยช่วยกันก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากจะ ง่ายก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ก็ขออนุโมทนาสาธุขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุ
นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะเป็นงานทอดกฐินซื้อที่ดินถวายวัดศรีสว่างอารมณ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ